วันนี้เนาะแผลน่าจะแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาปักชำกัน นะปัก ค่ะอันนี้ก็กิ่งนะคะที่เราตัดไว้นะคะก็ถ้าดูจากแผลคิดว่าแห้งแล้วแหละน่าจะพร้อมที่จะชำได้นะคะใบก็จะเหลืองนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้รดน้ำนะคะก็น่าจะทิ้งใบนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ ไม่ได้มี รากที่จะ ดูดน้ำเข้าไปเดี๋ยวเราก็จะต้องเอา ใบเหลืองออก ก่อน เพราะสุดท้ายยังไงเขาก็จะร่วงนะคะ ร่วงอยู่ดีนะเอาออกก่อน โอเค ทีนี้นะคะก็ดินนะคะเราเตรียมไว้แล้วแล้วก็มาวางไว้ในจุดที่เราจะวางไว้นะคะคือปักชำแล้วเนี่ยยังไม่ให้โดนแดดเหมือนเดิมนะคะเราจะปักไว้กระถางเดียวกันเลยนะคะดินเนี่ยเราจะเอาเป็นดินเก่านะคะที่ไม่ใช่ดินที่อุดมสมบูรณ์ 100% นะคะหมายถึงว่าเป็นดินที่เราใช้แล้วนะแล้วก็เอาออกจากกระถางเปลี่ยนกระถางแบบกระถางเดิมแบบนั้นนะคะเนาะเป็นไปได้นะคะว่าถ้าเกิดว่าดินมันเข้มข้นมากๆเนี่ยมันก็จะ ยังไม่เหมาะกับต้นที่ยังไม่มีรากแบบนั้นนะคะ ก็จะ ใส่กระถางดินใส่กระถางไว้เรียบร้อยนะคะดินที่จืดเราก็ รดน้ำไว้มีความชื้นเรียบร้อยนะคะเราก็จะ จิ้ม เนาะเราก็จะ จิ้มให้เขาเป็นรูนิดนึงนะคะในจุดที่ เราจะ ปักกิ่งลงไป มีสีเราก็จะปักสีเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็จะ เอากิ่งนะคะปักลงไป แบบนี้ เอ้ยน่าจะตื้นไปไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะล้มเนาะยาวไปก็จะไม่ค่อยดี นี่คือเหตุผลที่ไม่ควรตัดยาวนะคะ เพราะว่าสุดท้ายพอเราปักลงไปแล้วเขาก็จะทรงตัวไม่ได้เนาะเอาใหม่เอาลึกนิดนึง แล้วก็ ถมดิน หุ้มเขานิดนึง หนึ่งผ่านไป สอง ตื้นไปอันนี้ เรียบร้อย ง่ายเนาะ ก็ วางไว้ในจุดที่ยังไม่โดนแดดนะคะ เพราะว่าเขายังไม่มีรากนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะรดน้ำตามปกตินะคะ หมายถึงว่าถ้าดินเริ่มแห้งเราก็ค่อยๆรดน้ำนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เขาก็น่าจะไม่ได้ชอบ ชื้นมากนะคะ ก็เอาแค่ว่าพอดินเริ่มแห้งเราก็รด แล้วก็ ลองดูกันนะคะว่า เราจะสำเร็จในการปักชำครั้งนี้หรือเปล่า ครั้งแรกในการปักชำ Gigas ของเราด้วยนะคะ 4 ต้น โอเค ไปแล้ว